วันนี้เราจะมาพูดถึงอุปนิสัยใจคอของคนที่เกิดปีมะแมหรือว่าคนเกิดปีแพะนะพูดถึงปีแพะก็ให้คุณนึกถึงแพะเนาะ แพะเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดปีแพะเนี่ยเป็นคนโชคดีนะคะในปีนักษัตริย์หนึ่งเลยนะจะมีคนคอยดูแลใส่ใจนะคะแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าจะมีกัลยาณมิตรทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนั่นแหละก็มาหาเรา <laughs> เพราะฉะนั้นคนเกิดปีแพะเนี่ยนะคะเป็นคนสบายนะเป็นคนสบายคือมีคนคอย ช่วยเหลือนะมีกัลยาณมิตรมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเลยเพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาก็อย่างที่หมออ้อยบอกอะค่ะว่ามันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะแมเนี่ยก็ต้องพิจารณาคนที่จะเข้ามาหาเรานิดหนึ่งนะคะคนเกิดปีมะแมเป็นคนรักสงบนะรักความสันติไม่ชอบแรงบีบไม่ชอบแรงกดดันนะคะแล้วก็เป็นคนไม่เรียกร้องคือยังไงก็ได้ให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ได้นะคะให้ทำอะไรก็ทำได้หมดไม่เคยโต้แย้งไม่ปฏิเสธใครไม่มีปัญหาอะไรกับใครทั้งนั้น <laughs> คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายนะคะเพราะฉะนั้นความมีเสน่ห์ในเรื่องของการอยู่ง่ายกินง่ายเนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้คนเกิดปีมะแมเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์นะเสน่ห์ของเขาก็คือเนี่ยแหละค่ะความเรียบง่าย สบายๆไม่ได้มีกฎเกณฑ์กติกาอะไรแล้วก็คนเกิดปีมะแมเนี่ยไม่ได้เวลาทำอะไรก็ตามสมมุติว่าคุณจะให้คนเกิดปีมะแมมาทำงานให้กับคุณเนี่ยนะ แค่คุณใส่ใจห่วงหาอาทรเขานะคะให้ความรักให้ความเป็นมิตรกับเขาเนี่ยเขาทำงานให้คุณเต็มที่เลยนะเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับคนเกิดปีมะแม คนเกิดปีมะแมเนี่ยคะทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของเขาเลย สิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตของเขาเนี่ยนั่นก็คือใจค่ะ นะคะใจเท่านั้นแหละค่ะถ้าเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วเขามีความสุขใจเนี่ยแหละไอ้เรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญในชีวิตของเขาเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะจุดเด่นของคนเกิดปีมะแมเนาะรักสงบสันติง่ายๆสบายๆไม่เรียกร้องนะคะแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับชีวิตนี่คือจุดเด่นของเขาแต่จุดเสียก็มีเหมือนกันนะ จุดเสียตรงไหนล่ะก็ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี พอมองโลกในแง่ดีปุ๊บเนี่ยก็เลยทำให้เขาเป็นคนไม่ค่อยทันเกมคนข้างๆเท่าไหร่นักมักจะโดนโกงมักจะโดนหลอกเสมอนะคะเพราะว่าไม่ค่อยทันเหลี่ยมคนนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีลูกหลานมีคนใกล้ชิดเกิดปีมะแมก็พยายามคอยดูแลตักเตือนเขาหน่อยก็แล้วกันปีมะแมนี่ไม่ใช่คนดื้อนะไม่ใช่คนดื้อค่ะนะคะเพียงแต่ว่า เขาอาจจะต้องขอคำแนะนำเขาไม่ใช่คนดื้อแต่เขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเกินไป <laughs> นึกออกไหมเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเกินไปนะเพราะฉะนั้นเราก็เตือนเขาหน่อยก็แล้วกันนะคะนี่ก็คือลักษณะนิสัยของเจ้าแพะน้อยนะคะคนเกิดปีมะแมต้องบอกว่าใครก็ตามมีเพื่อนเกิดปีมะแมเนี่ยนะเขาไม่ค่อยจะสร้างปัญหาให้กับคุณเท่าไหร่นักหรอกนะคะเพราะว่าเขาก็อัธยาศัยดีคนหนึ่งนะแล้วก็เป็นคนสบายๆไม่ค่อยชอบสร้างปัญหา แต่ว่าเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่เราอาจจะต้องเหนื่อยใจหน่อยตรงที่ว่าไม่ค่อยทันเราเนี่ยแหละพูดอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> ก็บอกแล้วไงว่าความเป็นคนมองโลกในแง่ดีเขาไม่ค่อยจะมีเหลี่ยมอะไรเท่าไหร่นักหรอกนะคะไม่ค่อยจะทันเกมในยุคปัจจุบันนี้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูแลแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปก็แล้วกันนะคะ